ดีจ้ามื้อนี้พามาหนองบัว บักอ้ายสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้ จะมาเฮ็ดหยัง
เอาบัวเนี่ยโอ้ขาดจ้วย โอ้
<laughs> เอิ้นแห้งโพด
หัวมันดินมันแข็ง
ดินมันแข็ง
โอ้
แล้วว่าแล้วสิมาเอาบัวไปปลูกจ้า บ่ได้ซ้ำ
โอ้ยนี่นอนอยู่อาจสิได้อยู่มีนออยู่ได้อยู่ดอกได้อยู่
อาจสิได้แล้วว่ามีนอนี่จ้ะจริงๆมันต้องเอาไหลมันจ้ะไหลมันขาดแต่ว่ามีนออยู่ลองเบิ่ง
ได้
50 50ถึงได้แล้ววะ
ดินแข็งเลย
จ้ะ ยังไปน้ำลาวบ่ได้น้ำจ้ะ ถ้าเราอยู่ฟัง จมลำบากลำบนอยากได้เด้ พี่ไก่ก็มาเอาอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ได้ทาย จ้ะ ถ่ายอยู่ตัวฟังจ้าอันมองหยานเป็นน้ำ
โอ้ยจกบ่ได้ แข็งแห้ง
บ่ได้ก็บ่เอาหรอกบ้า
แข็งมากแข็งมาก
แข็งมากครับ
เหนือมันอัน แข็งกับเหนือ
มองนี่สงสัยบวกข้วย
บวกข้วยแล้วตัว
ตัวนี้ <laughs> ตัวที่เอาได้สงสัยจะเป็นบวกข้วยจ้านี่
มันแข็งกับมัน หากกัน งาฟ้องลายนะ
โอ้ย จ้ะเอาบรรยากาศให้เบิ่ง อันนี้เป็นส้นประธานจ้า หนองบัว หมากมันกะเขาเจ้าก็มาเก็บอยู่จ้าตอนนี้มันไม่ได้เป็นหมาก
ความพยายาม
<laughs> ก็สิเอาให้ได้ละมาแล้วดิ ทางไปหน้าจ้าทางผ่านไปหน้าทางนี้ก็ไปหน้าหอดหน้าใดคือกัน อันนี้มันอยู่อันฟังหน้าไผ่หน้ามันกะรักษาเอาเองจ้า ตั้งมองเพิ่นกับแพงเลยอันฟังหน้าเพิ่นก็ได้แต่ว่ามันเป็นของอัน สาธารณะอันละจ้าแต่ว่าถ้ามันอยู่ไกลหน้าไผ่หน้ามันเพิ่นก็รักษาเองอะนะเพิ่นเอาไว้เก็บหมากมัน หมากมันแซ่บจ้า หน่วยใหญ่หน่วยหวาน ไปไก่เพิ่นบ่ได้จ้าน้ำ ให้มักอ้ายลงไปผู้เดียว จ้าพูนรถอยู่พูน กันยางมา เถียงหน้าเพิ่น <laughs> หน้าเข้าเจ้า หน้าแถวบ้านเดียวกันนี่แหละวะ คือบ่หลาย มาแล้วเราถ้าเราอยากเฮ็ดหยังเราต้องเฮ็ดให้ได้จ้าแข็งบ่ได้เราก็กุมเอา เสียเที่ยวแล้วเราวะ <laughs> บ่ได้ก็บ่ได้ตัว ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น
โอ้ ขาด
โอ้ก็ใครอยู่ดอกได้อยู่
ได้อยู่แล้วมันขาดอีกปลายมัน เนาะไปฟังเดี๋ยว
เออลองเบิ่ง ผู้ใดละอายมาพุ่น ผู้ใดมา มันดิ อยู่ลกสูดมาอยู่ทางพุ่นพุ่น
โอ้มาตนาแล้วถู
บอก เก็บมาเด้อหนูบ่ได้ไปพุ่นเด้ อย่ามันลมน้ำ ก็ถอดถุงออกจ้า ถอดถุงยีนไปฟูน อันนี้อ้ายอันหนึ่ง
มันบ่หลวมเว้ย
มันสิรวมยังได้หญ้ามันหลายหนึ่งเนาะตอนเขามาเอาตอนพี่กายนี่มันก็อันนั้นเนาะ ถือมาเด้อเอาขึ้นมาแล้วนั่น อีโตนมันเอาขึ้นมาแล้วลองไปฝังไว้
นี่ไหลมัน
โอ้
นี่เจาะ
แม่นเดี๋ยว
เลี้ยงไว้ที่ไหนวะ
ลองเบิ้ง
ไปก่อน
เอากระใส่กระถุงไว้ตัวเนาะ ไอ้ถุงดำผูกไปทั้งเครื่องก่อนเลยไอ้ ใช่ละ หักบ่
มันหักเดี๋ยวมันแข็ง นี่
เสียงหอบ หอบม่วนม่วนอันนี้เอาไปกินได้ กินเฉยพวกเนี้ย มันเป็นรสชาติอะไรไรเขาอ่อน
หวาน
เออเขาอันนั้นได้นี่เขาอันเขาขายแพงกระโดดได้นี่ใช้ตำหงแซ่บแซ่บ
หวาน หวาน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 
เออ หวานจ้า ไหลสดหวานหวาน ไม่หนาเขาเจ้ากินเนาะ นี่จ้าไหลสด เป็นปากเป็นเง่าเง่ากินข้าวอิ่มเหรอเด้อ ปัจจุบันไตหิวข้าว เออกรอบแซ่บหลายเนาะ
หวาน
ไม่หนาเขาเจ้ากินเสียดขี้ต้ม เสียดขี้ต้มธรรมชาติ
ตัดบัวยังเหลือใหญ่ๆเพราะว่านี่
พูดเต็มปากเต็มปาก <laughs> ยาวปาก เสียงยำเสียงแล้วยำไหลบัวกึบกึบอยู่จ้ะ ตัวนั้นก็เอาไปให้มันเด้อ
เอา
นี่ตัวมันเอาขึ้นมาละ จ้ะ ไหลบัวนี่ไหลบัว ใส่ตำบักหุ่ง พี่กายอ้ายมาดึงเอาดึงเอา บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ พูดนี่อ้ายบ่มีบ่ พูด
โอ้ยฝุ่นแล้วแข็งๆไปหามันนะเมียไป
ค่ะ เหยาแล้วไปผลเราบ่ไปจ้ะเมียแล้วไปเที่ยง
นะ
อาจารย์นี่ละได้ซ้ำนี่ จ้าพอกันคลิปหน้าเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า